ฝันสามคืนซ้อนสามคืนซ้อน
ฝันสามคืนซ้อน
แม่นแต่ว่าคืนที่ฝันคืนที่สามนี่เป็นผีเด็กน้อย
ตัวใดบัด
มาบอก เดี๋ยวเรากันเด้อเดี๋ยวสึกกะสิ บอกตรงๆ ผีนั่นตัวเขียวเขียวเด็กน้อยว่าแม่นั่นทำแท้งแล้วมาถิ่มลงสาง สางเก่าเอาไม้ปิดตะกี้แหม่
อืม
แต่อยากไปเกิด อยากไปเกิดก็สิทำบุญให้ตัวแต่ว่าบ่มีเงินให้มีเงินแล้วสิเฮ็ดบุญให้ก็เลยว่าจั่งซี้บัดกดหัวลงไปแกผัดสู้มือขึ้นจังซี้แหม
ค่ะ
กด กำปั้นกับมือข้างหนึ่งจังซี้บัดสิจมน้ำแล้วสู้มือแผ่แว่แผ่แว่ขึ้น
อืม
หั่นล่ะ สิบหลอนๆอาจจะร้อนมาเทื่อนึง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เจ๊ดำ
เอาความฝันบ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอา
ฝันดี
มาเป็นแม่ค้าบ่นี่เดี๋ยวก่อนสิว่าฝันดีเบิ่งดูนี่
แม่เป็นแม่ค่ะ เออ ทุเรียน
ทุเรียนก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆแต่
ทำไมใหญ่ๆงามๆ
สายๆหน่วยนั้น สุกบ่เนี่ยสุกบ่
เป็นกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในบ่
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
เป็นกรอบนอกนุ่มในเนื้อสวยใส่ละหูเจาะอยู่ใส่เนาะคุณ
เป็นขายทุเรียนกับฝันดีบ่
ฝันดีไหมไปไอ้คายยวนสะไอ้หมองสะปูเก่า หน้าหอปูเจ้าฝ่าพุ่นนะ
อืม อยู่ไส
ทางส่วนออกไปทางหนองหานเฮาพุ่นนะ เออ
ออกหมองทางสิไปทางอัน
สกลเนี่ยแม้แต่ว่าเส้นในเราไปทางไฟแดงเส้นในหอปูเจ้าฟ้านะ ฝันสามคืนซ้อน
อืม ฝันจะขึ้นติดกะ
สามคืนซ้อน
ฝันสามคืนซ้อน
แม่นแต่ว่าคืนที่ฝันคืนที่สามนี่เป็นผีเด็กน้อย
ตัวใดบัด
มาบอก เดี๋ยวเรากันเด้อเดี๋ยวสึกกะสิ บอกตรงๆ ผีนั่นตัวเขียวเขียวเด็กน้อยว่าแม่นั่นทำแท้งแล้วมาถิ่มลงสาง สางเก่าเอาไม้ปิดตะกี้แหม่
อืม
บัดนี้ประเทศพี่สาว สิบีบคอพี่สาวบ่อยากให้พี่สาวมาเบิ่งแต่สิให้เฮาเบิ่งผู้เดียวจังซี่แหม หั่นล่ะ บัดที่นี้เฮาเลยย้านแกนั่นย้านผีนั่นกัดพี่สาวก็เลยกดหัวลงไปแล้วว่าเออถ้าอยากไปเกิด อยากไปเกิดก็สิทำบุญให้ตัวแต่ว่าบ่มีเงินให้มีเงินแล้วสิเฮ็ดบุญให้ก็เลยว่าจั่งซี้บัดกดหัวลงไปแกผัดสู้มือขึ้นจังซี้แหม
ค่ะ
กด กำปั้นกับมือข้างหนึ่งจังซี้ ลง ลงหัวจุ่มลงไปเพราะว่าเฮามือเฮากดแม่นบ่บัดสิจมน้ำแล้วสู้มือแผ่แว่แผ่แว่ขึ้น
อืม
หั่นล่ะ สิบหลอนๆอาจจะร้อนมาเทื่อนึงเด้อ แต่ว่าเจ๊ดำตีใส่เจ้าของเนี่ยเป็นสี่เพราะเจ้าของมือกดเด็กน้อยนั่นลงไป
เป็นคนกดเจ๊ดำเป็นคนเอามือกด
แมนคมลงไปบ่ให้ขึ้นมา
กดหัวเด็กน้อยเลย
แมนบัดนี้ก่อนสิจมลงไปเด็กน้อยสู้มือขึ้นเพิ่งอยากไปเกิดนะก็เลยว่าถ้าอยากไปเกิดก็มีเงินสิเฮ็ดบุญให้นะ ก่อนสิจมแกสู้มือขึ้นจังซี่นะลุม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 ลงโลดนั่นแหม
อืม
นั่นล่ะ
แต่เจ๊ดำตีเจ้าของใส่น้ำ
แม่นก็เลยเพราะว่าเจ้าของเป็นคนกดน่ะนะสร้างแม่นบ่สร้างมันก็กลุ่มมันก็ศูนย์เด็กน้อยมันก็หนึ่งแกแบบซี่จังซี่เลยเอ้าเลขสามตัวเอาสี่ใส่เลยก็เลยว่าจังซี่
อืม
ก็เลยเป็น410 10 หล่อนๆคุณนะ
41 โอ้คุณน่ะ
อย่า10หล่อนๆเลย
บ่แม่นราคาทุเรียนบัดนี้
บ่แม่น
กะฮือผู้ใดสิว่าราคาทุเรียนก็ได้
แม่นเป็นราคาทุเรียนก็ได้
แต่ว่า วันที่16
วันที่16
อ๋อ
กรอบนอกนุ่มใน
วันที่ 16 ฝัน
วันที่ 16 แม่น
3คืนติด
3คืนติด
ฝันเห็นแต่เด็กน้อยน่ะบ่
คืนแรกเห็นย่าสินเหียนนางเขี่ยวหมากนำกันเพิ่นให้เอิ้นกูว่าย่าสินเหียนเด้อว่าซั่นว่า
24
เพิ่นว่า
ในความฝันนั่นน่ะ แล้วนางเขี่ยวหมากจะเดิดขึ้นมา
ค่ะ อืม
บัดคืนสามมาฝันว่าผีเด็กน้อยนี่ล่ะมา เพราะว่าหม่องเจ้าของไปขายของอยู่นาปู่น่ะเป็นหนองสาเก่าแต่สมัยตะกี้เขาเจ้าถมได้เครื่องเดียวนั่นล่ะก็เลยว่าก็อาจจะ เพิ่นก็อาจจะ มาให้ก็ได้
ขาย
วันเนี้ย
ขายนี่เจ้ขายทุเรียนนี่ขายทุกมื้อเลยบ่
ขายทุกมื้อ
ขายอยู่ตรงใดเอาเผื่อ FC อยากมาอุดหนุน
ลานโอวะชาบูโอวะนาศาลปู่เจ้า
อันแบบไหน
อืม
ฟ้า
ชาบูโอ
อันนี้นะ
ได้เอา
วะ
เออชาบูโอวะนั่นนะ
เห็นเขาซื้อไป เลยย่านเขาได้
อันนี้ดิ
อืม
ลืน
โอ้ว่ามันแจกฟรีว่ามันแจกฟรีบัดนี้
ลูกค้ากำลังมาลูกค้าขาย นั่นล่ะถ้ามายามมื้อเช้าไปพูดแต่ถ้ายามมื้อแลงอยู่ข้าง
ฮะ
อันนี้เลย
โรงพยาบาลเฮา
อ๋อตอนเย็นอยู่โรงพยาบาล
แม่น
ข้างโรงพยาบาล
ตอนเย็นอยู่โรง
มันจะมี
ถูกไหม
พยาบาล
หนองหาน
โรงงาน
เนื้อแข็งวันนี้
แต่
ซอยนี้ล่ะ
แต่ถ้าตอนเช้าอยู่ที่หน้า
ฉีกออกให้เลยได้ไหม
โอวะจาบู
โอวะชาบู
เดินน่ะนะเดินน่ะนะ
เส้นในนั่น
เส้นใน
เส้นใน
เลยเส้นสกุลเลยนะเส้น
ติด ตลาดเช้าเนาะเพิ่นเอิ้นแล้วเนาะตลาดเช้า
เลยตลาดเช้าไปทาง
สุกใช่ไหม
อ่า
โรงพยาบาลไอ้ไปทางธนาคารกรุงเทพ
ธนาคารกรุงเทพ
อันนี้ล่ะ
เดี๋ยวเนื้อแข็งใช่ไหม
เออนั่นแหละ
อ๋อ
เออ
นี่เด็กแม่แบบ
ไอ้นั่นน่ะ ที่หนูเจาะไว้สองลูกอาจจะพอดีของ
ตัวไหน ให้ตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้
แล้วมันสวยด้วยเนื้อมันสวย
อืม
ฮะ
เนื้อมันสวยพอ
ไม่ใส่
ข้างบน
เอาอันดิบบอก
เอออันนั้นมันลูกงาม
แม่เนื้อจะแข็งตอน
ใส่ล่ะ
เดี๋ยว
เอาลง
เดี๋ยว
แกมาให้ดู
มาเบิ่งก่อน
เจ๊ดำกำลังขายของเอาขายของไปด้วยเลยนะคะเจ๊
อันนี้ นี่นะ
แมน
ดำ
นั่นละ
ทุเรียนก็มีแต่หน่วยงามๆ
มันเป็นที่มาของคนบ่เคยฝันจักเที่ยยังไปฝันพ่อเด็กน้อยอยากไปเกิดจังซั่นบ่แล้วขนหัวลุก
อืม อ
ฝันืสามคืนว่าแม่เฮ็ดแท้งแล้วมาถิ่มไว้ว่าซั่นว่าอยู่ในสากว่าซั่นว่า
ม ที่แรกแต่ว่าคืนแรกฝันเห็น
ไหนอันนั้นสุกเหรอ
แม่ย่าสินเฮียน
แม่ย่าสินเหียน อันเนี้ยมันติดเกินไปมันติดเกินไปไหม
ได้บอก
อืม
อันนี้มันติดเกินไป
หยิบแต่มันเหลือง ดูให้แกะแล้วได้เลยนะไปดู อันนี้นี่ได้แล้วเปิดเลยเฮียลอง
เอาออกข้างนอกด้วย <laughs> หูมันแดง หูมันแดงหูมันแดง เนี่ย ว่าจะแกะเอายางฮัดไว้
ทุเรียนก็ขายดีดีมีแต่หน่วยงามๆเนาะ
แม่น ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะนั่นได้
ตอนเช้านะคะตอนเช้าไปทาง
งวด
ถ้าลูกอย่างนี้
ธนาคารกรุงเทพเด้อจ้ะเด้อแ
ถ้าลูกนี้เด็ก
แม่นธนาคารกรุงเทพ
ต่ว่าตอนแรกมาทาง
งวดพ.ศ.เกิดงาได้ลงคลิปอยู่ว่าเดี๋ยวเจ๊ดำสิเล่าความฝันสู่ฟังเด้อมื้อเลขออกขายดีว่าแม่นแห่ผะเหวด
ดูลูกนี้ ลูกนี้โอเคกว่า ใช่ไหม ลองดูลูกนี้
อื
ลืม
ม
พ.
ถ้าเป็นลูกนี้
ศ.เรา 503คุณว่าโอ้ยเสียดายมากเลย ฝันเห็นเล่านะ
503 ตรงๆ
สุก
อ๋อ
ตัวนี้สุกอยู่นะ สุกนะ
ไหนพอดี
อ่า
เอาลูกนี้พอดี
เออแก่แล้วนะ
ลูกไหน
เออลูกนี้สุกด้วยลูกนี้เลย
ลูกนี้
อันนี้3 โล
ดูลูกนี้
อันนี้โอเคไม่ดูอีก แต่ว่าเบิ้งแล้วมันรู้สึกว่าเป็นแต่บัวบัวดี แต่ว่าสุกโคตรว่า หรือมันสุกกับหายาก
บอก
อันนี้จะออก
มันเปลือกมันบาง
อันนี้จะออกสุกแล้วไอ้ตัวนี้น่ะ
เปลือกบาง
เปลือกมันบาง
เนาะ
เปลือกมันบาง
เปลือกบางอีหลีเนาะมี
อันนี้ดิ
เปลือกบางด้วยสวย
แต่พูงาม
สวยด้วย
อันนี้ให้มันสุกดูดิอันนี้โอเคโอเคที่เรา
มันก็จะออกเหมือนกรอบนอกนุ่มใน
แม่
ไหน
มันจะเป็นสไตล์เหมือนกรอบนอกนุ่มใน
เอาสองลูกนี่ละ
เอาสองลูกนี้นะ
แต่ไอ้นี้จะแข็ง
เท่าไหร่3 โลเท่าไหร่เจ๊
6 โล6 โล 2
โล เออ6 โลขีด
ย้อนเบิ่งความ
เออเอาย้อนน้ำ <laughs>
6โล 2 บ่เป็น 4
ขีดตัวไหนที่ว่ามันจะปับปับ
ก็กรอบตัวนี้มันจะกรอบกว่าไหมระวังคนจับอ่ะ
เข้ามากรอบบอก
แมน
ไอ้สองตัวนี้ไม่กรอบหรอก
ไม่กรอบใช่ไหม
ไม่กรอบครับ
ไม่ก๊อป
เอาตัว
อันนี้ไม่กรอบแต่ถ้ากรอบนี่คือตัวนี้
แต่ถ้าก๊อปตัวนี้
อ๋อ
แต่ก๊อปอะ
ถ้างั้นขีดเลย
อันนี้มันจะออกนิ่มไปนิดนึงแล้วครับ
เออ แล้วแม่จะให้กีตัวไหนคะ
ขีดเลยตัวนั้น ขีดตัวนั้นก็
ตัวนี้เห็นบ่กรีดหรือแกะนี่
แกะนั่นแหละ
เอาตัวนี้ดีกว่ามั้ง
เออแกะตัวนี้
ตัวนี้ดีกว่า
เอาตัว
ตัวนี้
แต่ตัวนั้นขีดออกเป็นนั้นตัวนี้ก็แกะเลย
กรีดเฉยๆ อันนี้แกะเลยอันนี้กรีด
อ่าครับ แต่ใจเราอยากได้ลูกนี้
แกะ ให้
เดี๋ยวสิไป
อยากนึง
ปาก
เสี่ยงเบิ่งอีกรอบ
นะ
ปากให้ดูหน่อย
นี่นะ
สิไปเสี่ยงเบิ่งอีกอยู่
แต่ว่าอันนี้ราคาโล
ปาดแล้วนี่
อันราคาทุเรียน
โอ้
ราคา
นี่เลย
ของแท้
ทุเรียน
นี่แหละที่เนื้อเจ๊กินนี่แหละ
แต่มันก็จะแบบแข็งๆ
นี่แหละ
อืมนั่นล่ะ
นะเออ
แต่ว่า
นี่นะ
เนี่ยที่
ตัวนี้นี่
มันจะแข็งเลย
แม่กินนั่นน่ะ
เด้อจ้าวันที่
แต่อันนั้นมันบ่แข็ง
เนื้อ
16
ไง
อืม
นะคะแม่ค้าก็ได้ขายของดีเนาะค่ะ
อันนี้เลย
พัน
ทุเรียนงามเปลือกบาง
ย่อมือใส่หัวพร้อม
เอาอีกลูกไหม
อืมนี่เอามือใส่หัวพร้อมมาสั่น
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้คือเซียนแท้เจ๊
เหมือนเราก็แล้วพี่นั่ง
แม่ค้าสมแม่ค้าเนาะ
ก็แล้วมั้ง
อันนี้2 โล
พอแล้ว
7
อืมก็แล้ว
2 โล 7
จาก6 โล 7 โล8โล
กับ6 โล 2
แต่ลูกนี้มันโอเค
8โล 2
แต่ถ้านานแต่ลูกนี้
อันนู้น6 โล2ใช่ไหม
เออ
ฮะ
2.7
ฮะ
บวก
ฮะอืม
6.2 8โล 9
อันนั้น
งามอยู่
ฝัน3คืน 410 นะคะสำหรับความ
อันนั้นกับอันนี้ตัวไหน
ฮะ
ฝันของเจ๊ดำนะคะ
อันนั้นภูงามกว่า
ใช่ไหม
นี่
ใช่
งวดเสียดาย
410
แต่อันนี้มันจะ
งวดบางหนึ่ง
503ตรงๆ
โอ้เป็นพศเกิดได้เว้ากันอยู่พ่อใหญ่ก็ฝันเห็น
บางอันนี้ก็บางพี่
เนาะ
แม่
อืม
นี่ก็เปลือกบางทุเรียนวันนี้เปลือกบางหมดเลยเนี่ยเห็น
เจ้าเด้ว่าซั่นว่า เดี๋ยวเราค่อย
ฮะ
ไหม เปลือกบางทุกลูกเลย
พศเกิดมันบ่ทันได้ออก
ค่ะ
เลยว่านั่นน่ะเออเดี๋ยวข่อยลงคลิปไปแก้เตือนปอกทุเรียนก่อนเด้อว่าซั่นว่า
2 โล 7กับ6 โล
เป็นขีดให้เลยก็ได้
อืม
2อันนี้กรีดนะ
เออ
จ้ะ
อ๋อ
เขาขีดแค่จะเอาไปปอกเอง
อันนี้กรีดเหมือนกัน
410 ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ FC สำหรับผู้ใดสิมา
กรีดหมดเลย
เอาลูกแบบแกะไปกินให้แบบให้ผู้เฒ่ากินน้ำรสก็ได้สักหนึ่งลูก
อุดหนุนทุเรียนเจ๊ ดำเนาะค่ะตอนเช้าอยู่ที่
เออลูกนี้
นะคะ
ครับผมเอาลูกนั้น
อยู่ที่
เอาลูกสุก
ไอ้ลูกนี้กรีด
หน้าร้านชาบูโอบะนะ
ลูกนี้กรีด
แม่ค่ะยาม
คะ
กรีดสอง
มื้อเช้า
ทางไปนะคะ
ลูกแกะหนึ่งลูก
เป็น8 โล9นะ
ธนาคารกรุงเทพเนาะค่ะตอนเช้านะคะแล้วก็ตอนเย็นอยู่ที่ข้างโรงพยาบาลหนองหานนะคะ
น้องหานโต้รุ่งค่ะ
1,691
มาอุดหนุนเจ๊ดำได้เนาะค่ะขายทุกมื้อป่ะเจ๊
โต้รุ่ง ขายทุกมื้อถ้ามีทุเรียน
อ๋อ <laughs> เพิ่นสิฮู้ได้จั่งใดว่าเจ้ามีบ่มี มัน
มีเกือบทุกมื้อ
อ๋อ
ลูกนั้นแข็ง
ลูกนี้แข็ง
แกะมากินเลย
ลูกนี้แข็งใช่ไหม
แกะมากินเดี๋ยวนี้
หนึ่งภูเหรอ
แกะก่อน
410นะคะ ลองเอาไป
แม่น
พิจารณาดูนะคะซิปหล่อนๆลอยมาเทียหนึ่งติเจอ่าน
ไม่ใช่แกะให้เขากิน
จ้าเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวค่อยแกงไส้ก่อนนะ
เด้อค่ะ FC